และไอ้คำที่บอกว่าคนชนะเป็นคนบันทึกประวัติศาสตร์เชื่อไม่ได้หรอกเฮียวิทย์มีความคิดเห็นยังไงกับคำนี้
ถ้าเอาประวัติศาสตร์ไทยก่อน
ครับ
เวลานึกถึงประวัติศาสตร์ไทยเราจะนึกถึงตำราใครครับคนต่างชาติหมดเลยนะชาติไทยในอดีตเราไม่ใช่ชาติจดบันทึกครับ
ครับ
เวลาที่เรานึกถึงประวัติศาสตร์ไทยเราจะย้อนกลับไปที่ไหนรู้ไหมฮะ
ครับ
วันวลิต เยเรมีสฟานฟลีตนักเดินเรือชาวดัตช์
อืม
จากบริษัท VOC ถัดมาจะพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยในยุคพระนารายณ์ต้องนึกถึง ซีมงเดลาลูแบร์เห็นไหม
เรียนครับ
นอกจากนี้ครับสมมติประวัติศาสตร์ไทยยุคต่อมาตอนที่ฝรั่ง กำลังจะเข้ามายึดประเทศไทยคนเขียนประวัติศาสตร์ในยุคที่รศ112คนเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า French Wolf and a Siamese Lamp ไม่ใช่คนไทยนะครับใครครับ
ฝรั่งเศสนะอังกฤษนะ
อังกฤษเขียนครับเขียนด่าฝรั่งเศส
เออ
เพราะฉะนั้นในโลกเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะ monopolize ครอบงำได้คนเดียว
อืม
มันมีแหล่งอื่นๆอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์เนี่ยไม่มีใครเป็น eye witness ที่เห็นได้
ครับ